สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อ
เด็กชาย
เด็กชาย วีรภัทร เจียมยุทธการ
วันนี้จะมาทำการทดลอง
วันนี้กำลังทดลอง
วัตถุหนักวัตถุเบา
วัตถุหนักวัตถุเบา
มาชมกันเลยครับ
วัตถุอะไรครับ นะ
หยิบใส่เลย
จะเอาหนักหรือเบา
อันอันไหนก่อนก็ได้
อันหนักเลยนะ เอ๊ะ
นี่คือวัตถุหนักครับ
วันนี้วัตถุหนักครับ
อ่า อันต่อไป
อันเบา
อันไหนก็ได้เอาเลย
อันนี้อันหนักอันเบา ขา
และอันนี้คือวัตถุเบา
อันนี้อันนี้พักอุเบา
อ่า อันต่อไป
ช้อน
อันนี้คือวัตถุอะไรครับ
วัตถุหนักครับ
อ่า ต่อไปครับ
อันเบา
อันนี้คือวัตถุ
เบา
โอเค อ่า ต่อไป
วัตถุ เบา
อันนี้คือวัตถุเบา
ใหญ่ หนัก
อ่ะอ่า พูดได้ อันนี้คือนัดวัตถุ
วัตถุ
วัตถุหนัก
หนัก
อันนี้คือวัตถุหนัก
วัตถุหนัก เลย
ครับ ขอจบการทดลองครับ
อาจารย์รอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ